ไงผมไม่จะลง
ลงไปเดี๋ยว เข็มขัดคาดหรือเปล่าเนี่ย
นี่ก็ ข้างเลยนี่เลยจำกัน
ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนคาดตัวเปล่า
เอา ตัวนี่เนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอาเนี่ยว่าไปเป็นอะไรเนี่ย
เข็มขัดอยู่ไหนอะ ทำไมไม่คาดเข็มขัดอะ
เอาถ่ายไว้เข็มขัดคาดอยู่ไหน
นี่ไง
เออแล้วมันคาดยังไงอย่าพึ่งสิ
ขาดวันเนี้ย เนี่ย เอาเฮ้ยยกอะไรกับผมอ่ะ
เออ
เอา ยกอะไรกับผม
ทำไมไม่คาดเข็มขัด
อะไรอ่ะ เป็นอะไรเรา
ไอ้ผมบอกเขาว่าทะเบียนน่ะมันไม่ถูกต้องทะเบียนน่ะมันขาด
เอ้า
แล้ว
แล้วมัน
เขาแจ้งเขาชำรุด
พี่ถูกต้องหรือยังแล้วพี่ถูกต้องหรือยัง
ฮะ
เขาทำทะเบียนเขาชำรุด
เขาบอกผมดิ
แล้วเราทำถูกหรือยัง
ถ้าบอกว่า ถ้าบอกว่าทะเบียนชำรุดผมก็ไม่ได้เถียงอะไรไหม
เราเป็นอะไรอ่ะเราเป็นอะไรเราเป็นอะไร
แล้วคุณเป็นอะไร
เราเป็นอะไร
ผมเป็นประชาชน
หน้าที่
และคุณเอาหน้าที่ประชาชนนั้นเนี่ยหน้าที่ประชาชนเพื่อสอดส่องดูแล
เขาจะ
FC ไม่เป็นไร FC
เอาไหมล่ะ
ไปโชคดีครับผม เยี่ยม
FC นะครับสู้
ผมสอดส่องดูแลไหมล่ะ
สู้เดี๋ยวเขาไปจัด
แล้วผมมาบอกคุณว่าเนี่ยทะเบียนเนี่ยมันขาด
รถมันล้มพี่อุบัติเหตุจะทำไมอ่ะ
ก็บอกแค่นี้ก็จบแล้วใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ
แล้วคุณทำถูกต้องหรือยังเข็มขัดคาดหรือยัง
แต่พี่ เข็มขัดก็ไม่
เอาไปขาดแล้วนี่ไง
เมื่อกี้คาดหรือเปล่า
ขาดดิ
ดูกล้องไหม
ดูดิดูนะมาดูดิ
เมื่อกี้พี่ไม่ได้คาดนะ
ผมขาดเนี่ยถ้าไม่ขาดมันจะอยู่แบบนี้แล้วเนี่ย
เมื่อกี้พี่ไม่คาดนะ
ขาดดิ จะไม่ขาดได้ไง
โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องไวๆไม่ต้อง
เยี่ยม
เยี่ยมดิ
ไวๆ ไม่ต้องไวๆพี่ไม่ต้องไปไม่เป็นไร
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผมไม่ได้ว่าอะไรมันเรื่องจริงอะพี่น้อง
เยี่ยมเยี่ยม
พี่น้องโอเค
โอ้โหตำรวจเขาทำงานแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ
ผมก็ทำงานเหมือนกัน ไม่ใช่แต่คุณทำงานผมก็ทำงาน เนี่ยผมรู้ว่ามันเห็นอะไปไหมล่ะ
ไปแจ้งความที่สน. ไปแจ้งความสน.เลยหัวหมากไปเลย
ไปไหมล่ะ ไปไหมล่ะ
ไปดิเดี๋ยวผมเอาหมายสารไปส่งก่อน
เอานำทางไป เอานำทางมันไปดิ
ป้าตามไปดิเดี๋ยวผมเอาหมายสารไปส่งไป
ตามไป ไปแจ้งความที่สน.นะ
นี่ครับพี่น้อง
ครับพี่น้องอะไรเอ่ย
จดทะเบียนไว้
ครับผม จบไปดิ ถ้าเกิดว่าผมไม่คาดเข็มขัดมันจะต้องดังนะพี่น้อง
เป็นยังไง มัน อะไรพี่แต่ใช้คำว่ามันพูดดีๆพูดว่าเพราะ
ไม่ผมพูด
ตำรวจเราคุยกันประชาชนตำรวจคุยกันใช่ไหม
ครับใช่ใช่แต่ผม ถูกต้องครับ
เป็นไงเนี่ยเดี๋ยวฟังผมก่อน
แต่ว่า ผมบอกว่าเมื่อกี้นะถ้าเกิดว่าผมไม่คาดเข็มขัด มันจะดัง
พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยมันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด
พี่คาดข้างล่างหรือข้างบน
พี่ไม่ต้องพูด
ข้างล่างนี่
พี่ฟังก่อน
ครับผม
ผมไปส่งหมายสารแป๊บหนึ่งผมทำงานแป๊บหนึ่งนะถ้าพี่ถ่ายเลยผมไม่
ได้ ครับ เนี่ยถ่ายอยู่
ว่าอะไร โอเค
ครับ
ผมไปส่งหมายสารก่อนขอทำงานก่อนนะ
ถ่าย ก็ผมมาแค่
ถ้าพี่มีอะไรก็ไปที่สน.หัวหมากนะครับเดี๋ยวแจ้งไปชั้น
ได้
ไปรอที่นู่นเลยเดี๋ยวผมไปไม่เกิน5
2
นาที
ไม่ต้องหรอกไปทำไม แค่มาบอกแค่นั้นเองเนี่ยเห็นไหม ถูกต้องไหมนะ บอกว่ารถล้มก็จบแล้วพี่น้อง ว้า หาว่าผมไม่คาดเข็มขัดพี่น้อง ถ้าไม่คาดมันก็ดังหรอวะ อ่ะลองดูนะถ้าผมไม่คาดนะ พี่น้องเนี่ยอ่ะปลด ได้ยินไหม เนี่ยนี่ถือว่าไม่คาดเข็มขัดนะครับ มันจะดังตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งเนี่ย อันนี้นะครับถ้าผมคาดมันจะอยู่งี้ครับ เงียบไหมฮะ เขาว่าผมเป็นอะไรก็ผมเป็นประชาชนไง